เพลงของคุณคมสันมาแล้วนะคะ จะเหนื่อยเพียงไหน จะทุกข์เพียงใดโปรดรู้ ตรงนี้ยังมีฉันอยู่ พร้อมจะดูแลหัวใจ หากมรสุม จะทำ เธอหนาวเหน็บหนาว ใจ พายุจะแรงแค่ไหน จะคอยอยู่ข้างเคียงเธอ หากมีวันไหน ที่เธอไปไกลจากฉัน ในหัว ไม่เคยหวั่น และจะคอย เธอย้อนมา ก็ใจมันรู้คลื่นลมจะคอยพัดพา คอยซับทะเลเข้าหา หาดทรายดังนี้ดังเดิม คือพื้นทรายที่โอบทะเลไว้ จะไม่ จะวันใด มั่นคงเหมือนดังที่เป็น อยู่เคียงข้างเธอใจไม่ไว้เอ็น ก็ยังชัดเจนอยู่อย่างนั้น หาดทรายยังสวยลายล้อมทะเลด้วยรัก คงไว้ด้วยใจแน่นหนัก ไม่หวั่นยามพายุผ่าน จะมีเพียงฉัน และเธอตราบนานเท่านาน มีรักในใจผสานดังทรายอยู่คู่ทะเล จบแล้วนะคะคุณคมสันนะคะ เพลงของคุณคมสันแบบร้องให้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับสติกเกอร์ค่ะขอบคุณคุณละออชีวิตบ้านๆนะคะตบมือให้นะคะส่งดอกกุหลาบให้นะคะส่งหัวใจให้นะคะขอบคุณมากๆค่ะคุณพัชรพันธ์สวัสดีคุณนานาห้าหนึ่งค่ะละออสวัสดีคุณธนงค่ะคุณธนงสวัสดีคุณละออครับคุณละออชีวิตบ้านๆสวัสดีคุณนานาห้าหนึ่งค่ะคุณธนงสวัสดีคุณคมสันค่ะคุณละออสวัสดีค่ะพี่พัฒนะคะ ขอบคุณคุณคมสันค่ะที่มาให้กำลังใจวันนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ นะคะ วันนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรนะคะก็เข้ามาทักทายเฉยๆเนาะ อู้แหม่มชอบวิวอันนี้มากเลยอ่ะนี่แหม่มก็ถ่ายซ้ำอีกแหละ กลายเป็นว่าแหม่มถ่ายซ้ำอีกแล้วนะคะท้องฟ้า แหม่มชอบดูท้องฟ้าอ่ะทางตะวันตกอ่ะ เนี่ย อีกแล้วนะแบบให้ดูท้องฟ้าทางตะวันตกอีกแล้วนะคะ นี่ทางตะวันออกนะคะท้องฟ้าเป็นแบบนี้นะเริ่มมีเมฆแล้วนะคะท้องฟ้านะคะคุณคมสัน กราบสวัสดีทุกท่านครับคุณคมสันนะคะคุณพัชส่งสติกเกอร์มานะคะ นี่ท้องฟ้าทางตะวันออกนะคะ มีเมฆก้อนใหญ่เริ่มแล้วนะคะ เมฆก้อนสีดำๆเริ่มเป็นสีดำแล้วนะคะก้อนใหญ่มากเลยนะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะนี่ท้องฟ้าหน้าบ้านนะคะเป็นสีน้ำทะเลนะคะ สีน้ำทะเลนะคะท้องฟ้าหน้าบ้านนะคะคุณละออสวัสดีค่ะคุณคมสันนะคะคุณเฟิร์สเฟิร์สพี่แหม่มสวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะคุณเฟิร์สเฟิร์ส ที่มาให้กำลังใจนะคะนี่คือหน้าบ้านนะคะดูท้องฟ้าสิมันแตกต่างกันไหม เห็นไหมคะ ท้องฟ้ามันแตกต่างกันเลยอะทางซ้ายมือกับขวามือเห็นไหมคะเนี่ย เนี่ย มันแตกต่างกันเลยนะคะขอบคุณคุณเฟิร์สเฟิร์สนะคะที่ให้กำลังใจค่ะคุณละออส่งหัวใจตาโตค่ะคุณพัชสวัสดีคุณเฟิร์สค่ะคุณธนงสวัสดีคุณเฟิร์สนะคะดูท้องฟ้าสิ มันแตกต่างกันน่ะเห็นไหม ดูสิ แค่หน้าบ้านแบบเองนะ นี่สีฟ้านี่สีเทาเห็นไหมคะ เนี่ย นี่ค่ะแล้วนี่ก็คือตะวันนะคะ เนี่ยคือตะวันนะแม่มองได้เลยนะตอนนี้ตะวันนะคะเป็นวงกลมอ่ะเป็นวงกลมเลยนะคะตะวันตอนนี้นะแต่ในกล้องมันไม่เป็นวงกลมเลยอ่ะ สวยมากเลยแม่ชอบดูตะวันตอนนี้นะคะ นะคะ นี่นะคะ คุณเฟิร์สเฟิร์สก็สวัสดีคุณธนงค่ะคุณเฟิร์สเฟิร์สสวัสดีคุณพัชรพันธ์นะคะ ไหนแหม่มจะให้ดูตรงนี้จะดูได้ไหม เห็นไหมมันจ้าเกินไปเนาะในกล้องมันจ้าเกินไปนะคะนะเนี่ยตะวันเนี่ย เป็นวงกลมเลยนะแสงตะวันเป็นวงกลมเลยนะคะเนี่ย เนี่ย แสงตะวันเป็นวงกลม